สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดิน มุ่งมั่นบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคโควิด -19 ด้วย 4 โครงการหลัก โครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางส่งเสริมการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ สร้างเกษตรกรรมยั่งยืน โครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานหรือบ่อจิ๋วเพิ่มประสิทธิภาพกักเก็บน้ำบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง โครงการ Zoning by AgriMap ปรับเปลี่ยนการผลิตสินค้าเกษตรในพื้นที่ไม่เหมาะสม ไปสู่การผลิตสินค้าชนิดใหม่ที่เหมาะสมสอดคล้องกับพื้นที่ ลดต้นทุน เพิ่มรายได้ และโครงการเกษตรอินทรีย์ PGS ปี 2564 เตรียมความพร้อมกลุ่มเกษตรกร ในระบบการผลิตเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม สู่การรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ PGS กรมพัฒนาที่ดิน ทีมดี ทีมพอดอ น้ำหนึ่งใจเดียวกันสู้ภัยโควิด -19 กลับมาในช่วงสุดท้ายรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุโขทัยไปรู้จักกับเกษตรกรดีเด่นในเขตปฏิรูปที่ดินนะคะ เขามีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่แห้งแล้ง ให้เป็นโคกหนองนา เรียกได้ว่าเป็นโคกหนองนาโมเดลที่หลายคนอาจจะได้ยินกันนะคะ ซึ่งแน่นอนสามารถที่จะสร้างนะคะผลผลิตอะไรต่อมีอะไรได้โอ้โหงอกงามในผืนแผ่นดินที่เคยแห้งแล้งมาก่อนนะคะ เราไปติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
รักพื้นดินถิ่นสปกปี 3 วันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ตำบลนาขุนไกรอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยค่ะ เราอยู่กันที่สวนของพี่ประเทืองทิพย์บุญชู เกษตรกรดีเด่นในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดสุโขทัย จากเดิมพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่แห้งแล้ง พี่ประเทืองทิพย์จึงได้ปรับเปลี่ยนวิธีคิด และเปลี่ยนวิธีการทำเกษตรกรรมในแปลง เป็นแบบโคกหนองนาโมเดล โดยได้รับการสนับสนุนจากสปกสุโขทัย และกว่าพื้นที่จะสามารถปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ได้อย่างที่เห็นนี้จะเป็นอย่างไรไปฟังจากพี่ประเทืองทิพย์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางประเทืองทิพย์บุญชู อายุ 55 ปี อยู่บ้านโซกเปือย หมู่7 ตำบลนาขุนไกร อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย อาชีพเกษตรกรค่ะ หลังจากกลับมาอยู่บ้านเนาะ พ่อแม่ป่วยแบบชรา ก็เลยกลับมาอยู่บ้าน อยู่ได้ประมาณปีนึง ทางสปก.สุโขทัยเนี่ยจ้ะ ก็พาเกษตรกรของตำบลนาขุนไกรไปเข้าการอบรม ศาสตร์พระราชาที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ ต้นน้ำน่าน จังหวัดน่านนะคะท่าวังผาจังหวัดน่าน พอปี 62 สปก.เข้ามาสนับสนุน พร้อมทุนตัวเองบ้าง ก็ขุดเป็นโคก เป็นหนอง แล้วก็เป็นคลองไส้ไก่อะจ้ะ ทำในรูปแบบโคกหนองนาเกษตรทฤษฎีใหม่ เริ่มเปลี่ยนแล้วจ้ะ เริ่มเปลี่ยน
พื้นที่การทำเกษตรของพี่ประเทืองทิพย์มีประมาณ 35 ไร่ ถูกแบ่งสรรปันส่วนไว้เป็นอย่างดี ทำให้พื้นที่สามารถปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ได้หลากหลาย ส่งผลให้พี่ประเทืองทิพย์มีรายได้ทั้งรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน และรายปี
เดี๋ยวเราจะพาไปชมสวนเนาะเกษตรอินทรีย์เกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนาโมเดล เชิญจ้า นี่เป็นซักนะ นี่แปลงซักปลูก ไว้ที่สปก.สนับสนุนมาก็มีไผ่ นั้นไผ่สร้างโมน เนี่ยไผ่จ้ะ ไผ่ จ้า2 ปีเนี่ยจ้าตรงนี้ก็เป็นสวนมะยงชิดเนี่ยจ้ะมัน กำลังใกล้จะออกช่อแล้วหน้าหนาวแล้วเนี่ย อันนี้เป็นส้มโอ แล้วก็นั่นก็ส้มโอแล้วมี ที่มาปีนี้ก็มีมะขามฟักใหญ่นั่นน่ะกำลังเริ่มเพิ่งจะลงปีนี้ เพิ่งจะลงไว้ แล้วก็ นี่ชะอมค่ะเป็นแถวชะอม อยู่บนคันเนี่ย
ค่ะก็ทางสปก.สุโขทัยนะคะได้มาสนับสนุนเกษตรกรนะคะที่ตำบลนาขุนไกรอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยตั้งแต่ปีงบประมาณ 2561 โดยที่นำพาเกษตรกรนะคะไปอบรมที่ศูนย์ต้นน้ำน่านนะคะจังหวัดน่านเราได้ขยายผลไปยังเกษตรกรอีก 5 รายนะคะโดยที่พี่ประเทืองทิพย์บุญชูค่ะก็เป็นหนึ่งในเกษตรกร 5 รายนั้นนะคะที่เราขยายผลมาค่ะทางสปก.สุโขทัยเองค่ะได้สนับสนุนโครงการนะคะวนเกษตรนะคะโครงการเกษตรอินทรีย์โครงการทฤษฎีใหม่เพื่อเติมเต็มในส่วนของที่เกษตรกรนะคะยังขาดอยู่เช่นเราแจกพันไม้นะคะแล้วก็ให้องค์ความรู้ในด้านต่างๆเพื่อให้เกษตรกรของเราอะค่ะอยู่ดีกินดินดีในเขตปฏิรูปที่ดินค่ะ
ก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเพราะว่าไปไหนก็เขาเนี่ยกินอิ่มนอนอุ่น เหมือนพี่เหมือนน้อง พาเราไปไม่เคยทอดทิ้งพูดแล้วน้ำตาจะไหล <laughs> ต้องขอบคุณเขาจริงๆขอบคุณสปก.สุโขทัยขอบคุณปตท.สผ.ขอบคุณสปก.ส่วนกลางหน่วยงานที่สนับสนุนเราอะค่ะที่ทำให้เรามีวันนี้ได้อะค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ประเทืองทิพย์บุญชูเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน ที่ทำโคกหนองนาโมเดล ตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ จนได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดสุโขทัยประจำปี 2563 ทำให้พี่ประเทืองทิพย์มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และอยู่ได้อยู่ดี มีความสุขบนผืนดินสปก.
นี่แหละค่ะสปก.นะคะดูแลพี่น้องเกษตรกรจริงๆจากพื้นที่ที่แห้งแล้งไม่สามารถเพาะปลูกได้เนี่ยก็ให้ความรู้แล้วก็สนับสนุนส่งเสริมจนณวันนี้มีรายได้แล้วก็มีอาชีพที่ยั่งยืนค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าแผ่นดินสปกเนี่ยคือสปกไม่ได้ให้ที่อย่างเดียวนะแต่ว่าส่งเสริมสนับสนุนนะคะแล้วก็พัฒนาแบบทุกอย่างแบบครบวงจรเพื่อให้เกษตรกรนั้นสามารถอยู่ได้อยู่ดีและมีความสุขในแผ่นดินของสปกนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรติดตามรับชมกันได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา
ค่ะ
5 นาฬิกาทางช่อง MCOT HD กดหมายเลข 30 วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะปุ๊กกับมวยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มอบหมายมาจากทางกระทรวงเกษตรในการรณรงค์ในเรื่องของการเผาอะนะคะในพื้นที่การเกษตรจริงๆต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าการเผา ในพื้นที่อะนะคะมันจะมีทั้งไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าเนาะพื้นที่ทำการเกษตรพื้นที่โล่งนะคะเพราะฉะนั้นในนโยบายการหยุดเผาตรงนี้เนี่ยเราจะรณรงค์เพื่อจะลดมลพิษนะคะแล้วก็มองในภาพของการที่จะหาเทคโนโลยีมาทดแทนการเผานะคะรวมถึงในเรื่องของการที่จะสร้างมูลค่าจากเศษวัสดุที่เหลือใช้จากภาคการเกษตรนะคะ มาใช้ในการที่จะไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปหรือสร้างมูลค่าในด้านต่างๆนะคะค่ะในภาพของตรงนี้เนี่ยนโยบายก็คือในส่วนของที่จะช่วยลดในเรื่องของมลพิษทางอากาศนะคะอย่างที่เราเห็นอยู่เนาะในเรื่องของ PM 2.5 นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการลดพื้นที่การเผาลงไปได้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการลดมลพิษ